กลุ่มผ้าฝ้ายทอมืออยู่บ้านก่อหมู่สิบสาม ตำบลศรีสมเด็จ อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด ดิฉันนางบุญศรี วงศ์คำจันทร์ เป็นเลขานุการกลุ่มทอผ้านี่ค่ะ แรกๆตั้งกลุ่มปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ คือกลุ่มเก่ามีอยู่แล้ว เพิ่นเพิ่นก็ว่ามีสร้างมัดหมี่ เพิ่นเลยชวนกันก่อน จูงใจว่ามาตำหมี่ปันกันนุ่งแบ่งกันนุ่งเถาะให้ตั้งกลุ่มขึ้นมา
ก็กลุ่มนี้จริงๆแล้วก็คือเป็นคนที่มีฝีมือด้านการทอผ้าอยู่แล้ว ก็น่าจะมาฟื้นฟูการรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นการรวมตัวกันในช่วงที่กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยได้มีการรณรงค์การสวมใส่ผ้าไทย ก็เป็นโอกาสทางการตลาดอย่างหนึ่ง ก็โดยมีน้องพัฒนากรค่ะ คุณรัชนกอาจหาร ก็ได้มาช่วยดูให้คำปรึกษาแล้วก็กระตุ้นให้กลุ่มได้เข้ามาสมัครลงทะเบียน โอท็อป นะคะ เพื่อที่จะเปิดโอกาสทางด้านการพัฒนาผู้ผลิตผู้ประกอบการแล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์
ก็เลยพากันมาไปหาแรงได้ มาเฮ็ดลองเบิ่งตะกี้เฮ็ดไหม ก็เลยพากันหาแรงได้แล้วก็มามัดหมี่ ว่าสิแบ่งกันนุ่งผู้อื่นมาเห็นมันงามมันก็เลยขอซื้อแบ่งซื้อเอาไปมาก็เลยเฮ็ดกลุ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นค่ะ ลงทุนกันก่อนระดมทุนกันก่อนค่ะหกคน เพิ่นให้กองทุนบทบาทสตรีเพิ่นมีเงินกู้ยืมเพราะว่าเงินเฮาหมุนบ่ทันก็เลยเข้าไปกู้เงิน
ในส่วนนี้ก็คือทางกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็เป็นแหล่งเงินทุนที่จะให้กลุ่มได้เข้ามาเข้าถึงแหล่งทุน ก็ด้วยความที่น้องเจ้าที่ภาคชุมชนเนี้ยก็เห็นศักยภาพเห็นความกระตือรือร้น เห็นแผนการพัฒนาของกลุ่มนะคะ ก็ได้เชิญชวนให้เข้ามาเป็นการกู้เงินกับกองทุน ซึ่งดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็เหมือนกับว่าเราเป็นต้นทุนให้ทางกลุ่มที่กลุ่มมีทุนอยู่แล้วอะค่ะ แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าเรามาสนับสนุนเพื่อให้เปิดโอกาสทางการตลาดได้มากขึ้น
แม่ไปยืมเงินจากกองทุนบทบาทสตรีหกหมื่นปีหกสามแม่ก็ใช้คืนไปแล้วสามหมื่น หกเดือนใช้เทื่อได้ยินเพิ่นเว้าก็แม่ก็เป็นกลุ่มแม่บ้านอยู่แล้วก็ว่าพ่อโชคเพิ่นมีกองทุนบทบาทสตรีให้กู้ยืมเงินโดยที่เฮาที่แรกก็ว่าสิเอาเงินนอกระบบแล้วบัดนี้ก็เลยมาเอาเงินบทบาทสตรีดีกว่าพอดอกหน่อยพอได้มาซื้อได้ลงทุนหลายขึ้นกว่าเก่า
เป็นเงินทุนหมุนเวียนค่ะ ก็เป็นการกู้ยืมค่ะ แล้วกลุ่มนี้ที่เราทางอำเภอได้คัดเลือกให้เป็นกลุ่มดีเด่นของอำเภอ ก็เพราะว่าหนึ่งเรื่องผลประกอบการของกลุ่ม เรื่องการส่งใช้เงินกู้ก็ตรงเวลาแล้วก็เป็นไปตามสัญญาค่ะ
กลุ่มของเราที่มีจุดเด่นก็คือ เนื้อผ้ามันแน่นต่อทอมือเองมีสั่งมัดหมี่ตามลายลูกค้าสั่งได้กลุ่มของเราสิเด่นออกว่ามัด มีรายได้มาเข้ามามัดได้ทุกลายที่ที่ที่ลูกค้าสั่ง
อำเภอศรีสมเด็จได้คัดเลือกกลุ่มทอผ้าบ้านก่อนะคะ เป็นกลุ่มดีเด่นระดับอำเภอ เนื่องจากว่าตัวสมาชิกเองที่มีความกระตือรือร้นที่จะพัฒนาไม่ว่าจะเป็นศักยภาพของผู้ผลิตผู้ประกอบการ หรือว่าตัวผลิตภัณฑ์เอง ก็มีความกระตือรือร้นอย่างลายผ้าเนี่ยเราจะมีกลุ่มนี้จะมีคนที่สามารถมัดหมี่เป็น ก็จะพัฒนาลายของกลุ่มก็เลยไปดูจากที่อื่นมาบ้างเห็นที่ไหนก็มาคุยกันไปถ่ายรูปมาแล้วก็จะมัดหมี่ เรื่องสีก็จะเป็นตามที่ลูกค้าต้องการร้องขอมาหรือว่าดูตามเทรนด์ของแต่ละปีค่ะ
แล้วก็ย้อมสีบ่ตก พวกที่มาสัมผัสด้วยมือเองก็ว่ามันนุ่มผ้าก็ดีคือที่ดีกว่าทุกกลุ่มที่ไปขายร่วมกันก็ขายดีกว่าหมู่ค่ะ
เดิมทีเลยก็คือเราจะพากลุ่มออกไปจัดแสดงสินค้าระดับอำเภอแล้วก็ระดับจังหวัด เพื่อเปิดโอกาสเครือข่ายการตลาดนะคะเพราะกลุ่มตัวนี้ก็คือกลุ่มผลิตก็จะมีทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งคนสนใจที่เข้าไปในงาน แล้วก็แม้กระทั่งกลุ่มทอผ้าด้วยกันเอง เมื่อเห็นสินค้าเราเขาก็จะเชื่อมโยงการตลาด คือกลุ่มนี้ก็ยังศักยภาพในการที่จะออกตลาดนอกจังหวัดเราเรายังไม่ได้เริ่มต้นตรงนั้น แต่ก็จะมีกลุ่มเครือข่ายที่เขามาเห็นผลิตภัณฑ์เรา แล้วเขาก็จะเชื่อมโยงการตลาดให้เรา
เพิ่นก็ช่วยการตลาดนำค่ะเพิ่นก็แนะนำให้ พาออกกลุ่มตลาด โอท็อป ออกเป็นกลุ่มที่เพิ่นออกโชว์นำโรงแรมนำหยังที่มีกลุ่มสตรีออกโชว์น่ะค่ะก็ได้ขายดีค่ะ คือกลุ่มเราได้เฮ็ดแล้วได้ขายแล้วการตลาดแล้วมีรายได้ขึ้นมาก็มั่นน่ะค่ะมั่นขยันเพราะว่ารายได้เสริมจากการเฮ็ดยาเฮ็ดนาแล้วก็แม่นทอผ้าน่ะค่ะ เห็นว่ามีรายได้แหน่เสริมขึ้นจักหน่อยก็ดีใจก็มั่นก็เพิ่งทั้งคนก็นิยมลายมีลายศิลป์ผู้นั้นสั่งผู้นี้สั่งก็มั่นเข้ามาขยันเข้าอยากเฮ็ดในกลุ่มของเราก็ แบ่งหน้าที่กันเรียบร้อยแล้วก็เฮ็ดได้ค่ะฝากแหน่เด้อค่ะเอ่อกลุ่มผ้าฝ้ายทอมืออยู่บ้านก่อหมู่สิบสามตำบลศรีสมเด็จอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดถ้าไผสนใจก็ให้เพิ่นมาหาอยู่บ้านก่อหมู่สิบสามเลยค่ะมีตลอดผ้าสิทุกลายทุกสีถ้าอยากได้ลายก็สั่งมาได้ มาสั่งไว้ได้เดือนหนึ่งก็สิได้อยู่ดอกค่ะครึ่งเดือนนี่ล่ะ